นี่น่าจะเป็นการรุกตลาดอีกครั้งจากทางค่าย Isuzu ด้วยการปล่อย Isuzu MU-X Phantom Collection ปี 2023 ใหม่ เป็นรถแบบ PPV นะครับ แถมยังปล่อยรุ่นพิเศษพร้อมสีเทา Islay Gray Opaque และเป็นครั้งแรกนะครับ ที่รถในตระกูล MU-X เนี่ย จะมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารมาในโทนสีดำทั้งหมด มีมาให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์ 1.9 และ 3.0 ลิตรนะครับ ข้อราคาจำหน่ายตั้งแต่ 1,506,000 บาท ไปจนถึง 1,663,000 บาท มีมาให้เลือก 3 รุ่นย่อยนะครับ ในตระกูลสี Islay Gray Opaque จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันได้ภายในคลิปนะครับสำหรับ New Isuzu MU-X ในรุ่น Phantom Collection เป็นรถอเนกประสงค์ประเภท PPV รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ที่มาในคอนเซปต์สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง มีการตกแต่งใหม่จากรุ่นปกติที่ใช้ภายในโทนสีดำทั้งเบาะนั่งบริเวณแผงข้างประตู และก็คอนโซล เน้นตัวตนที่แฝงด้วยพลังของเฉดสีเข้ม ส่วนภายนอกนะครับ จะมาด้วยล้ออลลอยแบบ Gloss Black ขนาด 20 นิ้วเลยทีเดียวและเป็นลายใหม่ด้วย เสริมอารมณ์ความสปอร์ตหรูหราลงตัว สะกดทุกสายตา สะท้อนรสนิยมนะครับ และการใช้ชีวิตของผู้ที่กำหนดความสำเร็จในแบบตัวคุณ สำหรับจุดเด่นของ New Isuzu MU-X Phantom Collection ก็ยังคงมาอยู่ครบถ้วนนะครับ ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่เหนือกว่าด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS แบบกล้องหน้าคู่ 3D Imaging Stereo Camera พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ให้มามากถึง 8 จุดรอบคันเลยทีเดียว ฝาท้าย Smart Tailgate สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ทำงานคู่กับระบบ Step Sensor สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นพิเศษนี้นะครับ ให้มาเป็นตัวเลือกก็คือ 2 เครื่องยนต์เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์รุ่น 1.9 DDI กับเครื่องยนต์ 3.0 DDI นะครับ เรามาดูในส่วนของ 1.9 DDI ทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ก็คือ 1.9 DDI เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ VGS Turbo 4 สูบ ขนาด 1.9 ลิตรนะครับ มีกำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที มีการส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะ มีระบบ Liftonic รองรับน้ำมัน B20 นะครับ มีให้เลือกเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้นนะครับ ในส่วนของรุ่น 3.0 DDI นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ VGS Turbo 4 สูบ ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดเนี่ย 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที มีการส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะนะครับ พร้อมระบบ Lifttronic รองรับน้ำมัน B20 ได้นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งรุ่นขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะครับ แล้วก็ 4 ล้อ นั่นก็คือขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ New Isuzu MU-X Phantom Collection ปี 2023 ใหม่นี้นะครับ มีการเปิดทางเลือกเพิ่มเติมด้วยสีใหม่ อย่างเทา Islay Gray Opaque นะครับ แล้วก็สีขาวมุก Dolomite White Pearl เปิดราคาไว้ 3 ตัวเลือกนะครับ นั่นก็คือในรุ่นของ 3.0 DDI รุ่น Limited 4WD นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,651,000 บาท รุ่น 3.0 DDI Limited นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,551,000 บาท รุ่น 1.9 DDI นะครับ เป็นรุ่น Limited เหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 1,506,000 บาทนะครับ ส่วนทางด้านสีขาวมุกเนี่ยจะต้องเพิ่มราคานะครับ อีกบวกเข้าไปอีก 12,000 บาททุกรุ่นนะครับสำหรับสีขาวมุก แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จะสั่งจองหรืออะไรสำหรับ New MU-X รุ่นพิเศษนี้นะครับ Phantom Collection เนี่ย ทาง Isuzu นะครับ ได้เปิดนะครับ เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปนะครับ สามารถเข้าไปชมตัวจริงๆได้ที่ศูนย์โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศเลยนะครับ 4 กุมภาพันธ์เจอกันนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand กับเว็บไซต์ carmagazinethailand.com ของเราไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ